สวัสดีครับ <coughs> เราก็มาดูน้องทหารเราตัดยางพี่น้อง นี่ครับ น้องก็ตัดยาง เร็วมากเลยพี่น้อง ไป ไปดูน้อง <coughs> วิธีตัดยาง แน่นอนจริงๆ
Kamu tang tu nampak tu.
Hmm.
Ayo matang juga ni.
Matang dulu. Nah, ambil. Mari, mari.
ไปพี่น้องไปดูน้องก็ตัดหา พี่พี่ทหารก็ตัดยาง ไปสารตัดกี่ปีแล้วตัดมาตัดเป็นกี่ปีแล้วนี่ฮะ
ฮะ
ตัดเป็นกี่ปีนะ
ตัดยางนี่ตั้งแต่อายุสิบสอง
โอ้
แล้วก็ตอนนี้เห็นเห็น เห็นว่าราคายางขึ้น ช่วงนี้ก็ต้องเร่งเร่ง
อืม
เร่งยางหน่อย
อืม แกบอกว่าตัดเป็นตั้งแต่สิบสองปีพี่น้องนี่นี่ว่านะ ยางขึ้นก็เร่งตัดยางเลยพี่น้อง นี่ครับ <coughs> ทหารไม่ใช่ว่า ถือปืนอย่างเดียวเป็นทุกอย่างครับทหารเรา อันนี้ก็ หายจากวงการไปนานก็ ลองตัดดู โอ้เก่งครับ อืม บางทีนะเป็นทหารก็ทำอะไรได้พี่น้องคนในสามจังหวัดก็ตัดยางเนี่ย นี่ มาดูน้องก็ตัดทางตัด ตัดยางพี่น้อง เห็นว่าตัดเป็นตั้งแต่อายุสิบสองปีพี่น้อง นี่ครับ
Saya rumah mana?
นี่
Rumah asal duduk kat tanah
Hmm.
Meladi.
เหมือนคนชำนาญมากเลยพี่น้องดูการตัดยางสุดยอดจริงๆ ไม่ใช่ธรรมดานะครับพี่น้องดู นี่เหมือน
Tang
อืมมันธรรมดานี่กะว่าไม่ไม่เหมือนธรรมดานี่ มาดูน้องก็ตัดยางอ่ะ อืม นี่ ดูพี่ๆทหารพรานตัดยางพี่น้อง
Ah, tu dah lagi tu.
อันนี้kita nak beli. Tak tak ni mana?
ทหารทำได้ทุกอย่างพี่น้องเลยเอา
อ่านะครับ การวิธีวิธีวิธีการกรีดยางนะครับ เราไปอย่าไปทำอย่างนี้นะครับนะครับ มันจะไม่เข้านะครับ แล้วก็น้ำยางมันจะไม่ออกอ่า ในการวางมีดเนี่ย เราต้องรู้วิธีด้วยอ่าแต่ถ้าเราทำอย่างเงี้ย น้ำยางมันจะไม่ออกนะครับนี่เราต้องตั้งมีดกันอย่างนี้นะครับอ่า แล้วก็ลากมา เรื่อยๆนะครับ อ่าน้ำยางสังเกตว่าน้ำน้ำยางมันจะไหลทันทีเลยนะครับ
นี่ครับ <coughs> น้ำยางก็ไหลมาแล้วพี่น้อง นี่ นี่ครับ น้ำยางมันก็ไหลมาแล้ว นี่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 ไหลมาแล้วตามร่อง นี่เขาจะทำที่นี่ทำ ทำที่ร่องนะครับนี่ เป็นที่ร่องเสียบแล้วก็ให้มันไหลมาตามเข้าไปในกานี่พี่น้องเห็นไหมนี่ ก็มีมีที่ร่องนะครับตอกตอกใส่กับต้นยางเลยครับ นี่เป็นร่องมาแล้วเสียบใบไม้นี่ น้ำยางมันก็ไล่ตามนี่เลยครับไล่มาเรื่อยๆเรื่อยๆก็มาลงในกานะพี่น้อง ในกะลา นะครับ นี่ อันนี้เหมือนกันครับพี่น้องนี่ มันจะมาตามนี่ตามร่องร่องร่องมาแล้วก็ตามร่องนี่แล้วเข้าไปในกะลานะครับ พรดพรดยางภาษาใต้เรียกว่าพรดยางนี่เหมือนกันนะพี่น้องนี่ ไหลไปเรื่อยไปเรื่อยครับพี่น้องนี่นะครับ เหมือนกันหมดเลยครับนี่ เขาจะมี ไอตัวที่ เขาต่อไปใน ในต้นยางนะครับแล้วก็ น้ำยางมันจะมันจะไหลมาตามร่องเลยร่องมีดนะครับร่องมีดมาเรื่อยๆก็มาโดน ไอ้ที่ นะครับนี่ตีร่องร่องเหมือนร่องกระสังกระสีนี่ครับแผ่นสังสีแล้วก็ตอกไปมันก็ไหลมาตามนี่นะครับ ไหลมาเรื่อยๆก็หยดมา นี่พรดนะครับนี่ ก็วันนี้ก็ได้มาดูพี่ๆทหารนะครับ น้องเขากรีดยางให้ชาวบ้านพี่น้อง ก็แกตัดยางเป็นตั้งแต่อายุสิบสองปีก่อนที่จะมาเป็นทหารพี่น้อง ก็ตัดยางมาก่อน คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับก็พามาดูวิธีตัดยางของของน้องทหารพรานนะพี่น้อง อ่าหลังจากเราทำภารกิจเสร็จแล้วก็มีชาวบ้านแกมายางก็ขอตัด เพราะว่าแกเป็นตั้งแต่อายุสิบสองปีพี่น้อง ก่อนที่แกมาเป็นทหารพรานแกก็ตัดยางอยู่ที่มาเลเซียก่อนพี่น้องก็โอเค คลิปนี้ก็มีอะไรมากนะครับ พามาดูทหารน้องๆทหารก็ตัดยางครับ ก็เจอกันคลิปหน้าครับ ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด subscribe อาจารย์เพชรนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ